นะครับสิ่งที่เพิ่งจะรู้นะครับ นกเอี้ยงจะอยู่ตามถนนนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร จะหากินซากสัตว์นะครับที่รถเหยียบ ปิ้วเห็นไหมเนาะเนี่ยเนาะไปแล้ว ครับตอนนี้ยังไม่มากนะครับ ช่วงหน้าหนาวจะเยอะ ยังหายใจอยู่ต้องสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าใคร จะประนาม ยาม เรานานา แต่เธอนั้นยังมองเห็นฉัน อยู่ในสายตา ฉันเองก็พร้อมฟันฝ่า สู้กับปัญหา มีมา เสมอ จะขอยืนหยัด ดิ้นรน และทน สู้ต่อ จะไม่ย่อท้อ ไม่ถอย หากยังมีเธอ ด้วยใจ ฉันนั้น รักมันต่อเธอเสมอ รักแท้ฉันมีแค่เธอ จะไม่เพ้อเพ้อไปรักใคร อาจมีบางครั้ง บางทีที่พี่พลาดผิด ทำให้เธอคิดถึงผิด เจ้ายังอภัย กี่ครั้งกี่หน เธอก็ทนทำใจ อยากแท้ จะหา ใคร เหมือนเจอไม่เจอชาตินี้ ฉัน จึง ยอมทนดิ้นรนทุกอย่าง อุปสรรคมาขวาง หนทางไม่เคยหลีกลี่ สู้กับปัญหา ถึงแม้จะมา มากมาย เพื่อเธอคนนี้ คนดี ที่ฉันภูมิใจ นะครับเจอนกเอี้ยงอีกแล้ว ไม่ต้องหนีโลกจะขอถ่ายรูปหน่อย ทุ่งนานะครับข้าวมะลิล้มนะครับ แต่ไม่เสียนะครับเพราะว่า ใกล้จะหมดผลแล้ว ช่วงนี้ช่วงออกพรรษานะครับ วันนี้ วันที่ 29หลังจากออกพรรษาก็จะเป็นงานกฐินนะครับ จะมีกำหนด1 เดือนนะครับหลังจากออกพรรษางานกฐิน แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ พอประมาณ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับ เจ้าทอง ถ้าผมเรียกเจ้าทองมันจะ ไม่ค่อยหนีนะครับ ทอง นะครับมีนาแล้วก็มีไร่ข้าวโพดนะครับช่วงนี้เริ่มเกี่ยวแล้วครับ หมดการศึกษา ไป ปริญญา พ่อนั้นไม่มี แต่ความตั้งใจพ่อนี้ ส่งลูกเรียน มหา ลัย อาชีพทำนาแต่ปรารถนาให้ลูกเป็นใหญ่ แดดฝนพ่อยังทนได้ ลำบากเพียงไหน ก็ไม่ ย่อท้อ ความคิดพ่อ สั่งความหวังพ่อมี ปี นี้ เมื่อลูกจบม.ศ. ปริญญาพ่อปรารถนา ให้ลูกเรียนต่อ ขอเพียงลูกไม่ย่อท้อ ลำบากไม่ถอยถึงทุกข์ก็ ทน ปริญญา ลูกชาวนานั้นก็ มีสิทธิ์ ไม่มีเส้นขีด ลูกอย่าได้คิดสับสน ตั้งใจศึกษา อย่าหวาดผวาว่าพ่อนั้นจน หากเพียร มานะอดทน อย่าสับสนลูกจะสบาย เป็นแค่ชาวนา การศึกษาพ่อนี้ก็ ต่ำ ตากแดดหน้าดำ ตรากตรำเพื่อลูกหญิงชาย ถึงพ่อลำบาก แต่อยากเห็นลูกสบาย เหนื่อยมา ก็พาพันหาย เห็นลูกหญิงชายตั้งใจ ศึกษา ด้วยใจจดจ่อรอวันที่หวัง วันแห่งพลัง เป็นวันที่มีคุณค่า คือวันที่ลูก เรียนจบ รับปริญญา 22 ธันวาคม 2549 ครับ จบเสียงเพลงนี้มีรางวัลนะครับ นกบนสายไฟเต็มเลยครับ นกเขานะครับไม่รู้กี่ชนิด นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ไปดูนกเอี้ยงที่หากินอาหารบนถนนก่อนนะครับ เจ้าทอง ทอง นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์ นะครับ สุดยอด สุดยอดอากาศนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตก ชุ่มฉ่ำ บรรยากาศแบบนี้ต้องร้องเพลงฝนรินน้ำตา ร่วงนะครับ เพลงนี้แต่งไว้ ในช่วงที่ ทำงานนะครับอยู่ที่นวนคร ตอนนี้ นกกระยางนะครับ บิน ฝน ตกลงมา คิดถึงบ้านนาแดนดินอีสาน จากปนา มานาน คิดถึงถิ่นฐานบ้านป่า ฝนลงรินรินเคยออกหากินจับหอยปูปลา จับกบเขียดอึ่ง ร้องตามหนอง นา สุขตามประสาของคน บ้านนอก แต่มาบัดนี้ บ้านนาไม่เหมือนก่อนนั้น ฝน ไม่ตก ตามฤดูกาล ต้องมาหางานทำที่บางกอก ผู้คนเมืองหลวงหาความจริงใจ ไม่ได้ดอก อย่าลงคารม เดี๋ยวโดนเขาหลอก ไม่เหมือนบ้านนอกของเรา ดอกนา ฝนตกลงมา คิดแล้วน้ำตาของพี่มันไหล วันคนรักที่อยู่ห่างไกล ลืมสัญญาใจแล้วไม่เหมือนเก่า เก็บเงินได้พอจะรีบไปขอแต่งกับนงเยาว์ หากเธอเปลี่ยนไป ไม่เป็นเหมือนเก่า สัญญาใจเราจะไม่ รักใคร นะครับ ตอนนี้ขี่รถนะครับหาบรรยากาศ นะครับบางที่ก็ไม่ปลูกข้าวโพดนะครับเป็นที่ว่างเปล่าเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ ตรงนี้เป็นที่ ไว้เลี้ยงวัวนะครับ เชือกที่เห็นนี่คือหลอกวัวนะครับประมาณว่าช็อตแต่ที่จริงไม่ได้ช็อตไฟ ครับตอนนี้ ยังช่วงเช้าอยู่นะ6 โมงกว่าๆ หิวเบอร์ดี้แล้วครับ ครับจะถึงร้านค้าแล้วครับ ออกอาการหิวเบอร์ดี้สีแดง เออ ออกถ่ายวิดีโอแต่เช้าจ้ะ
ถ่ายทำไมล่ะแต่เช้า
อ๋อ จะเอาไปลงติ๊กต็อก